อ่ะนะครับผมก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอาชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับผมอยู่กับผมนะครับ YouTube ในเทดูดันทุ่มได Channel นะครับ เป็น YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับเนาะครับผม วันนี้ก็ มาพูดเรื่องอ่า shuttle นะครับ รุ่น L คูโบต้านะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ผมก็เพิ่งทำเสร็จไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดให้ฟังเนาะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผม ที่ทำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ เป็น แกนตัวนี้ครับแกน เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับแกนขาเขี่ยเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้มันหักนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ครับ มันจะหักหักติด กับตัวรถเลยนะครับติดเสื้อตัวนี้เลย ครับ เดี๋ยว มาบอก พี่ๆนะครับชาว YouTube สำหรับ เผื่อที่ยังไม่รู้เนาะเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่รู้ก็ขออภัยนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรยากหรอกครับ ก็จะมาบอกให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางเนาะ แนวทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผม ในเมื่ออ่า เกียร์ตัวนี้มันขาดเนาะขาดติดเสื้อนะครับมันไม่สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้นะครับ บางทีมันก็ไปขาดอยู่เกียร์ว่าง หรือว่าเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนาะ สำหรับของผมมันมันมันขาดอยู่เกียร์ว่างนะครับผม กำลังจะดันนะครับเพราะว่ามัน เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับมันมันมันขาดออกตัวนี้มันหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเกียร์มันขาดครึ่ง แล้วทำยังไงนะครับจะเอารถกลับ หรือว่าจะเคลื่อนยศรถ ออกมาจากที่ทำงานเนาะสมมติเราไปอยู่ กลางป่ากลางเขาเนาะกลางนานะครับไปทำงาน ที่ไกลๆบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะซ่อมแต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไรมันไม่พร้อมเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงเนาะมันจะเคลื่อนได้ ก็ให้ พี่ๆนะครับ อถอดน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นแป้นแหวนนะครับบีบบีบโอลิงหรือว่าบ่าอ่าบ่าแกนตัวนี้เข้าไปนะ ให้ชิดกับ ก้ามปู shuttle นะครับข้างใน มันจะบีบเข้าไปนะครับบีบบีบดันดันแกนตัวที่ขาดนี่แหละไว้ ไม่ให้หลุดออกมาเนาะ แล้วเราก็เอาออก มันจะมีโอลิงนะครับหนึ่งตัว ด้านนอกแล้วก็ข้างในหนึ่งตัวมันจะซ้อนกันนะครับสองตัว สรุปมันมีสองตัวเนาะ ยางโอลิงกันน้ำมันนะครับ เราเอาออกสักหนึ่งตัวก็ได้ก่อน แล้วก็ หาเหล็ก หรือว่าไขควงแบนก็ได้ครับ มาจิ้มไล่ออกทีละข้างครับจิ้มออกมาเลย ให้มันดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาได้ให้มันสุดดีละสุดสุดที่ดึงออกมาได้เนาะ แล้วก็ใช้ คีมล็อกนะครับไปหนีบ หนีบเข้าไปตรงปลายที่มันมันหักนะ หนีบปั๊บ ไม่ต้องหนีบสุดนะครับหนีบหนีบสักครึ่งหนึ่ง หนีบครึ่งหนึ่งพอมันอยู่แล้วก็ดันกลับนะครับผม ดันกลับเข้าไปหาตัวก้ามปูเนาะ ก้ามปู shuttle นะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับหาหา เกียร์ที่เราจะใช้ต่อไปเนาะจะเคลื่อนรถ ถ้าพี่ มีเทรลเลอร์เนาะ จะเดินหน้าขึ้นหรือว่าถอยหลังขึ้นก็ได้ครับส่วนผมถอยหลังขึ้นนะครับคันนี้ <laughs> ถอยหลังขึ้นนะครับผมก็ใส่เกียร์ถอยนะครับผม หมุนมาข้างหน้าครับใส่เกียร์ถอย ส่วนเดินหน้าก็หมุนไปข้างหลังนะครับสลับกันนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ ถอดออกมาดึงดึงแกนออกมาเลยนะครับมันมันดึงได้ครับดึงออกมาให้มันสุดแล้วก็ คีบล็อกเหน็บเหน็บสัก สักครึ่งหนึ่งนะที่บินออกมาที่ดึงออกมานะครับ ประมาณครับเราไม่ต้องหนีบสุดนะเพราะให้มันถอยกลับเข้าไปได้อีก ไปหาเกียร์ที่มันจะจะเตะนะครับเพราะว่ามันจะไม่ถึงนะถ้าเราคีบสุด ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ สำหรับตัวนี้เนาะ ปัญหาคือ ตัวนี้ผมเชื่อมนะครับ ผมเอามาเชื่อมนะครับ เชื่อมแบบ เอาพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ก่อนเพราะว่าไม่มีเวลานะครับผมเพราะว่า ต้องเอาไปใช้งานเนาะ พอดีไปถามศูนย์นะครับ อะไรไม่พร้อมนะครับผม เขาบอกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยหักเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นขั้นแรกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สงสัยมือหนักมือหนักหน่อยเวลาเข้าเกียร์เนาะ ศูนย์บอก ถ้าจะสั่งอะไรก็ประมาณ สามสี่ วันเลย มันก็รอไม่ได้นะครับ จะเป็นก็ต้องเชื่อมใช้ไปก่อนนะ พอดีมีงานจะไปไถเอ่อไถแปรนะครับ ปลูกอ้อยนะครับช่วงนี้ ให้มันเสร็จก่อนปีใหม่นะครับเหลือประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ อ่ะก็มาบอกคร่าวๆนะครับส่วนเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle ก็จะทำงาน โดยการสลับเฟืองนะครับสลับเฟือง ให้หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวา ทำให้ตัวรถเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนเกียร์หลักเกียร์หลักหนึ่งสองสามสี่ก็เป็นเป็นเกียร์ทดความเร็วเนาะ ให้เร็วหรือว่าช้าสุดเร็วสุดช้าสุดหรือว่าปานกลางเนาะก็แล้วแต่เกียร์นะครับ แล้วก็ส่งกำลังมาให้ shuttle นะครับส่งมาให้ shuttle มาจัดระเบียบ จะให้ อ่าจะไม่ให้ จะให้ว่างก็ได้นะครับจะจะไม่ให้เฟือง อ่าพูดง่ายๆก็จะจัดระเบียบให้ ให้เฟืองที่เกียร์หลักส่งมา ออกมาหมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาเนาะ ก็ส่งกำลังไปให้เพลาล้อประมาณนี้ครับผม หลักการเกียร์ก็ประมาณนี้ครับเกียร์ shuttle ก็คือ ทำให้หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาเนาะรถเดินหน้าถอยหลังนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ มันสามารถดึงออกมาได้เนาะ ตัวยุ่งครับวันนี้ยุ่งจริงๆครับผมโอ้ ไปไถได้ รอบสองรอบครับยุ่งจริง <laughs> นี่ครับสาเหตุที่ ตั้งชื่อนะครับน้องตัวยุ่ง รถแต่ละคันนะครับส่วนรถเกี่ยวก็ไอคำพันครับผม <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาว่างๆผมก็จะมา ตัดท่อนให้พี่น้องดูเนาะ ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแกนใหม่มันต้องตัดท่อนนะครับตัด ตัดให้มัน ไอ้ท่อนสะโพกนะครับกับท่อนเกียร์ แยกออกจากกัน ท่อนในกับท่อนเกียร์นะครับตัวกลาง ว่า shuttle มันจะอยู่ แถวด้านนอกเนาะประมาณนั้น เราต้องถอดชุดเกียร์ shuttle ออกเพราะว่า ขาเกียร์มันจะมันจะมาติดกับชุดเกียร์เนาะมันต้องถอดออกก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ข้างในก็ไม่ใช่น็อตครับเพราะว่าเป็นแบบ สำเร็จนะครับแบบเขาเชื่อม แกนกับขาเกียร์นะมันจะเชื่อมติดกันครับ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้เนาะ โอ้รถไถก็เริ่มเลิกงานแล้วครับช่วงค่ำแล้ว ผมไม่มีเวลานะครับตอนทำนะ ก็รีบทำอยู่ครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวออกจากช่วงช่วงอ้อยนะครับเสร็จอ้อยแล้วจะมารื้อ รื้อให้ดูเนาะตัดท่อนให้ดู ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาสาระดีๆมาฝากต่อนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ